สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนค่ะ บ่าย บ่ายโมงค่ะ บ่ายโมงจันทบุรีจ้ะ เบิ่ง เบิ่งทรงสิ สิ สิมีฝนจ้าทุกคน แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิตกให้บ่ เพราะว่าช่วงนี้อยู่จันทบุรีก็ฝนบ่ค่อยดี ฝนบ่ค่อยตกจ้า ตกให้แค่มื้อวานมื้อก่อน ชุ่มฉ่ำอยู่จ้า แต่ว่ามื้อคืนก็บ่ตก ตกก็แบบแล่นผ่านน่ะจ้าทุกคน ตกแบบแล่นผ่านบ่ บ่พอให้ชื่นใจแหมจ้า มื้อวานนี่แหม กับมื้อคืน มื้อวานนี่กลางวันร้อนร้อนตั่วจ้า แต่ว่าบ่ายนี้บ่รู้ว่าสิตกบ่บุ เพราะว่ามัน มันก็มีลมเอื่อยเอื่อยจั่งซี้ล่ะจ้า เอื่อยเอื่อย เอื่อยเอื่อยจั่งซี้ล่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิตกบ่ ก็อยากเว้าถึงก็อยากให้มันตกอยู่ล่ะจ้า จักหน่อยบ่ต้องเอาแรงดอก ตกพอให้เราชุ่มชื้นเนาะ บ่ให้ร้อนแหมจ้า นี่ก็มีลมจั่งซี้แหมจ้า แต่ว่าคิดว่าบ่ตกดอกคันมีลมเอื่อยเอื่อยจั่งซี้แหมจ้า มาด้านขวามือจั่งซี้ผัดมืด ไปด้านซ้ายผัดแจ้งจ่างป่างเด้อจ้าทุกคน ไปด้านซ้ายผัดแจ้งจ่างป่างนี่เห็นบ่ หันมาด้านซ้ายสิเป็นจั่งซี้เดะบรรยากาศ แต่คันมาด้านขวาผัดอึมครึมอึมครึมแหม ต่างพาเลาะเบิ่งสวนยามกลางวันไปนำเนาะทุกคนเนาะ อย่าฟ้าวเบื่อเด้อ พาเบิ่งแต่ในสวนบ่ได้ไป อั่น เบิ่งหม้องอื่น เพราะว่ามันไปไสบ่ทันได้จ้าทุกคน เราก็บ่อยากถิ้ม อั่น งานออกไปเนาะ บ่อยากถูกตำหนิจ้า ก็อยู่ได้ก็อยู่ไปแหมค่ะ ตัวคนเดียวเนาะ เขารับเราเฮ็ดงานก็เพราะว่าเราผ่านการสัมภาษณ์ข้อสำคัญคือว่ามีครอบครัวไหม มีแฟนไหม นี่เป็นคำถามที่เพิ่นถามเนาะ เราก็บอก เราบอกว่าเลิกกันไปนานแล้ว เราก็เลยผ่าน ผ่านงานจ้า ผ่านสัมภาษณ์ข้อนี้จ้า เพิ่นก็เลยรับ ก็เลยได้อยู่นำเพิ่นมาเจ็ดแปดปีนี่แหละจ้า คัน คันมีแล้วมันก็ยากเดะเนาะทุกคน มีแฟนแล้วมาเฮ็ดงานแบบไปไสบ่ได้นี่มันก็ยุ่งยากเดะ แต่ว่าคิดแล้วก็อายุหลายแล้วก็บ่ได้คิดสิอยากมีแล้วจ้า มีก็ได้บ่มีก็ได้ อยู่ได้สำบายจ้า สำหรับ อั่น ตัว อั่น พี่จุ๊บ ตัวพี่ อั่น ป้าจุเนาะค่ะทุกคน ปลงแล้วค่ะ <laughs> ปลงแล้วค่ะ อยู่ผู้เดียวก็สำบายใจดีเลยเด้อล่ะจ้าทุกคน อยากไปไสก็ไปบ่ฮับฮีห้ำไผนำไผ ลำลีลำไรนำไผเนาะ เอาล่ะจ้าทุกคนคะเดี๋ยวขออนุญาตจบคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนจ้ามันสิบ่ายโมงแล้ว ขอจบคลิปไปกินข้าวก่อนเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวอันสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งใหม่จ้า ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปให้นะคะ คอยเติมกำลังใจให้อยู่ตลอด ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต คิดอะไรก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ